เรื่องนี้ต้องบอกนะครับว่าสร้างความไม่พอใจให้กับชาวโซเชียลเป็นอย่างมากเลยฮะต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างนับไม่ถ้วนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวกระแสดราม่าระหว่างไทยและกัมพูชาโดยจุดเริ่มต้นนะครับก็ย้อนกลับไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ฝั่งไทยเนี่ยได้ไปเซ็นสัญญากับฝั่งเขมรโดยมีมาเลเซียและก็สหรัฐนะครับมาเป็นผู้สังเกตการณ์ด้วยต้องบอกว่าในขณะนั้นเองเนี่ยก็จะมีข้อตกลงร่วมกันประมาณ4ข้อทุกฝ่ายเวลานั้นเองก็มีความเชื่อนะครับว่าทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นจะนำทางไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆครับเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏว่ามีทหารไทยครับไปเหยียบกับระย้ำนะครับว่าไปเหยียบกับระบี้ระบูจนขาข้างขวาเนี่ยสูญเสียเป็นรายที่7ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ทางทหารไทยไปเหยียบกับระจนเกิดการสูญเสียขาข้างขวาไปเนี่ยก็ปรากฏว่าสัญญา4ข้อนั้นก็คือต้องพับเก็บไปเลยก็คือไม่ต้องใช้อะไรกันอีกต่อไปอย่างไรก็ดีครับหลังจากที่มีข่าวว่าทางทหารไทยได้ไปเหยียบกับระเนี่ยก็ปรากฏว่าทางฝั่งกัมพูชาในโซเชียลนะครับย้ำว่าทางโซเชียลนะก็ได้มีการปล่อยเป็นข่าว fake news โดยบอกนะครับว่าชาวเขมรนี่มีความสงสัยนะว่าทำไมทหารไทยเนี่ยถึงมีความกล้าเสียสละขาจำนวนมากได้ขนาดนี้หรือแท้จริงแล้วเนี่ยพวกเขาใช้คนพิการมาแสดงเป็นทหารแอบอ้างเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บจริงๆก็คือทหารปลอมหรือเปล่าต้องบอกว่านอกจากจะไม่รับผิดชอบอะไรแล้วนะครับก็ยังจะมีการไปพูดในโลกโซเชียลอีกว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในฝั่งไทยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ทหารแต่แอบอ้างว่าเป็นทหารรวมถึงเชื่อว่าเป็นคนพิการเอามารับบทบาทการละครอะไรแบบนี้แน่นอนครับเรื่องราวแบบนี้เป็นโซเชียลเชื่อมต่อกันทั่วโลกปรากฏว่าทางโซเชียลต่างๆของต่างประเทศก็ไม่พอใจกับสิ่งนี้ฮะบางคนก็เลยเชื่อว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นปฏิบัติการ IO และเชื่อว่าปฏิบัติการ IO เหล่านี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ที่มารับจ็อบเป็นจ็อบพิเศษหรือไม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้จากนั้นไม่นานครับต้องบอกว่าก็เกิดเรื่องราววุ่นวายอีกครับหลังจากที่ฝั่งเขมรเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำหรือว่าฮุนมาเน็ตนะครับได้ออกมาประณามประเทศไทยโดยบอกว่าไทยเนี่ยไปใช้ความรุนแรงกับหมู่บ้านที่มีชื่อว่าเปรยจันทร์ทำให้พลเรือนเนี่ยบาดเจ็บ3รายและก็มีสูญเสีย1รายนะฮะโดยมีการเรียกร้องไปยังคณะกรรมการอิสระและก็ผู้เชี่ยวชาญการต่างประเทศให้ไปตรวจสอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือบอกว่าฝ่ายไทยได้มีการโซะตอบโต้อ้างว่าเพื่อปกป้องอธิปไตยฮุนมาเน็ตเนี่ยบอกนะครับว่าไทยเนี่ยกำลังใช้กำลังกับพลเรือนของกัมพูชาซึ่งขัดกับหลักมนุษยธรรมพร้อมกับเรียกร้องให้มีการตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อสอบสวนเหตุดังกล่าวนอกจากนี้นะครับทางฝั่งเขมรยังบอกว่านี่เป็นการขัดต่อหลักมนุษยธรรมและขัดต่อหลักการตกลงร่วมกันในอดีตว่าด้วยการแก้ไขปัญหาเรื่องพรมแดนแบบสันติวิธีพร้อมกับเรียกร้องให้ฝ่ายไทยนะครับยุติการใช้กำลังกับพลเรือนของกัมพูชาโดยทันทีรวมถึงการใช้กำลังในทุกกรณีเพื่อแก้ปัญหาพรมแดนระหว่าง2ประเทศพร้อมทั้งเรียกร้องนะครับให้มีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมกระบวนการการตรวจสอบเรื่องราวเหล่านี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส และความยุติธรรมต่อประชาชน ผู้ที่ได้รับการโซะจากครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้นะครับก็ได้มีการยื่นหนังสือไปหลาย ๆ ที่เร่งอพยพประชาชนเขมรให้ออกจากพื้นที่ต่างๆ โดยอ้างว่าการอพยพครั้งนี้ต้องเป็นไปด้วยความปลอดภัย และก็คำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด เรื่องราวนี้ในฝั่งเขมรนะครับต้องบอกว่าเป็นตู่เป็นไต่อย่างมาก ชาวกัมพูชาหลายคนนะครับอพยพกันกระเจิดกระเจิง เชื่อว่าทางฝั่งไทยจะมายึดพื้นที่บ้าง หรือว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างมาตกในหลังคาบ้านบ้าง โอ้โห ต้องบอกว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีการใช้ถ้อยคำหรือข้อความที่สร้างความแตกตื่นอย่างมาก ให้กับชาวเขมรมากๆเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับจากเรื่องราวที่รัฐบาลเขมรเนี่ยได้ออกมาพูดว่าทางฝั่งไทยเนี่ยได้มีการใช้อาวุธไปโซกกับชาวเขมรเนี่ยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ 3 คน และรวมไปถึงสูญเสียไป 1 คนเนี่ยทางโซเชียลเขมรนะครับได้มีการเผยแพร่เป็นรูปของอาวุธปืนนะครับที่เชื่อว่าเป็นกระบอกนี้ ประเด็นคือว่าทางโซเชียลฝั่งต่างประเทศเอ่ยของไทยเอ่ยก็เชื่อมั่นว่าอาวุธดังกล่าวนี้ประเทศไทยไม่เคยมีในสต็อกมาก่อนจ้า แล้วมันมาจากไหนล่ะ มุมกล้องเอ่ยลักษณะของการวางเอ่ยถ่ายได้ใกล้ชิดขนาดนั้นแปลกจังเลยนะครับว่าใช้กล้องรุ่นอะไรทำไมซูมได้ใกล้ขนาดนั้น หรือไปยืนจ่อและถ่ายออกมา อันนี้ไม่มีใครทราบนะฮะต้องบอกว่าในขณะที่ฝั่งนู้นนะครับกำลังเผยแพร่เรื่องราวบทความต่างๆ มีข่าวออกมาไม่เว้นทุกเสี้ยววินาทีเนี่ยนะครับฝั่งเพื่อนบ้านเองหรือประเทศใกล้ชิดก็ยังงงกันอยู่นะครับว่า เอ๊ะ เรื่องราวนี้ไปเกิดขึ้นตอนไหน ซึ่งจากการไปอ่านข้อความเพิ่มเติมหรือว่าข่าวเพิ่มเติมก็มีนักวิเคราะห์คิดเอาไว้นะครับว่านี่อาจจะเป็นลูกเล่นใหม่จากทางฝั่งกัมพูชาหรือเปล่า แล้วสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นหรือเปล่าว่าตอนนี้ทางฝั่งเขมรเนี่ยต้องการที่จะเรียกร้องหรือต้องการสิ่งอะไรกันแน่ ตอนนี้ก็มีหลายคนพยายามนั่งวิเคราะห์ และก็พยายามมองดูอยู่ห่างๆนะครับอย่างห่วงๆ อย่างไรก็ดีครับก็มีทางฝั่งโซเชียลเขมรเนี่ยบางส่วนก็ออกมาตอบโต้นะครับบอกว่าการที่ทหารไทยเนี่ยไปเหยียบกับระบุยเนี่ยนะครับอาจจะไปเชื่อมโยงกับการเมืองของกัมพูชาหรือไม่ เพราะอาจจะมีบางคนเนี่ยพยายามที่จะเอากับระไปวางไว้ พอให้ทหารไทยไปเหยียบปุ๊บเนี่ยความผิดดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะไปตกที่อดีตผู้นำกัมพูชาหรือไม่ทางที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอดีตผู้นำกัมพูชาเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ ซึ่งนี่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเมืองเขมรที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนถ่ายอำนาจหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่โซเชียลฝั่งเขมรเองเนี่ยก็มีการตั้งคำถามเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวปริศนาคุณผู้ชมนะครับคิดว่าการที่ฝั่งเขมรเนี่ยได้เอากับระมาวางไว้ จนมีทหารไทยไปเหยียบเป็นรายที่7เนี่ยรวมไปถึงมีการปั่นสถานการณ์ครับปั่นกระแสสร้างข่าวนู่นนี่นั่นออกมาภายใน 1 วันคุณผู้ชมคิดว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ มาวิเคราะห์ร่วมกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบเรื่องราวและการเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ